สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ซื้อบ้านกับการเคหะนะครับ คิดดีๆนะครับ นี่ น้ำมันไหลมาครับอย่างกับฝนตกเลยครับ ทีมงานช่างชนครับทำงานแล้วก็ทิ้งไว้เนี่ยน้ำขี้น้ำเยี่ยวนั่นเลย ไหลลงมานี่ แล้วเข้าห้องนอนผม นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันไหลเข้าห้องนอนผม เปียกหมดเลยผมใช้วันละ3-4ผืนครับโทรไปทำเรื่องยังไงไม่มีใครมาซ่อมครับ ไม่มีใครรับผิดชอบเลยไม่มีหมาตัวไหนเลยพูดงี้เลย ขอใช้คำว่าหมาครับ เจ้าหน้าที่ของการเคหะจะปฏิเสธทุกเรื่องเลย แบบว่าบ่ายเบี่ยงโยนเรื่องให้กันไปโยนเรื่องให้กันมาครับ แล้วก็กว่าผมจะทำเรื่องได้โอ้โหยากมาก อย่าไปซื้อเลยครับ ถ้าใครคิดจะซื้อ เพราะว่าผมต้องเป็นหนี้เครดิต500,000กว่าบาทตอนนี้ ผมจะไม่เอาแล้วครับ ผมจะทิ้งแล้ว ห้องนี้ ไม่คุ้มเลยครับ ถ้าใครที่คิดจะมาอยู่นะครับ เพราะว่าช่างเคหะเขาทำงานแล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องทำเรื่อง แจ้งซ่อมไปก็ไม่มีใครมาซ่อมหรอกครับ ถึงมามันก็มาอย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันก็ไป แล้วก็ทำเรื่องอีก จนคุณท้อครับ พวกมันไม่รับผิดชอบกันครับ พวกเหี้ยพวกเนี้ย ผมขอใช้คำว่าเหี้ยนะครับ มีปัญหาฟ้องร้องผมได้เลยครับ ผมไม่มีเหี้ยอะไรให้พวกคุณหรอก เพราะพวกคุณทำกับผมเนี่ยเป็นหนี้500,000กว่าดูดิ เนี่ย นี่ยังไม่รวมกับอย่างอื่นนะครับ ที่ปะปายในห้องอีกเยอะ เนี่ย ผมเอาแค่ตรงเนี้ย ทีมงานช่างชนครับ ผมให้เงินไปด้วย ให้เงินเขาไปด้วยครับ แต่ ผลงานเขาแบบนี้เลย ครับ สวัสดีครับ